ครับ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พอดีมาวิ่งออกกำลังกายที่สนามจันทร์นะครับนี่ด้านหลัง เป็นพระพิฆเนศครับ แล้ว ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินมาหา น้องสาว คนนี้ วันนี้มาทำอะไรครับ เรากำลังจะไปไหนกัน เรากำลังจะ ไปหยอดตู้ อะไรนะอาหารไปเลี้ยงเป็ด อย่างเดียวเหรอ เลี้ยงปลาด้วยปะเออเลี้ยงปลาด้วยปะ กำลังเดิน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่า วันนี้อากาศเย็นสบายมาก ไม่ค่อยร้อน นี่ ตรงนี้นะครับสถานที่ ครับ เลี้ยงปลา แล้วก็